สะดือแม่น้ำโขง นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดอาฮงนะครับ ติดริมแม่น้ำโขง มาเก็บบรรยากาศครับวันนี้ ตรงที่เราเห็นตรงนู้นก็คือ ฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นประเทศลาว อื้อหือ ดูครับ บรรยากาศฝั่งนู้น จริงๆแล้วฝั่งไทยกับลาวมันก็คล้ายๆกันนะครับ มันไม่ มันไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ไปให้ไวนะครับ ตอนนี้ไปให้ไวเลยร้อนนะครับ นี่เราก็มาถึงแล้ว จุดที่เราต้องการเลยนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปเก็บผัก เอ้ย ไม่ใช่ เก็บบรรยากาศนะครับ นี่เลยครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับผม สุดเขตประเทศไทยนะครับ เราจะลงไปเก็บบรรยากาศข้างล่างกันดูนะครับ สะดือแม่น้ำโขงนะครับ ที่เขาว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อ้าว ไม่ใช่ นี่เลยครับ เราลงมาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศข้างล่างนะครับ อืม มองดูแล้ว ผมคงไม่กล้าลงไปยืนในน้ำแน่นอนครับ โห ยืนดูแบบนี้มันก็แบบขนลุกเหมือนกันนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมมาคนเดียวนี่ผมไม่ลงนะครับเนี่ย พอเดินลงมาแล้วมันขนลุกเลยนะครับ ดูนะครับ อื้อหือ แค่เราเห็นน้ำวนแค่นี้เราก็แบบ เอ้ย คืออะไรวะ แต่จริงๆแล้วผมมาก็สองรอบแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เคยลงมายืนในโขดหินตรงนี้เลยนะครับ วันนี้ผมตั้งใจที่จะมายืนโขดหินตรงนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บในส่วนของบรรยากาศที่เขาเรียกกันว่า สะดือแม่น้ำโขงนะครับ ดูนะครับ ทุกคนสังเกตดูด้วยตานะครับ ขนาดดูอยู่ที่บ้านนะครับ ยังมีความรู้สึกว่า อืม มันน่ากลัวจริงๆ แต่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ บอกได้เลยว่ามันน่ากลัวมากๆนะครับ ดูสิครับ เห็นน้ำวนๆผมก็กลัวเลยตอนนี้ <laughs> ระแวงไปหมดแล้ว ขนคิงลุกเลยครับตอนนี้ ดูฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มอง มองด้วยตาเนี่ยมันดูเหมือนอาจจะแบบ เอ้อ ไกลกันเนาะ แต่มายืนตรงนี้แล้วมันใกล้กันมากครับ ผมมองแล้วมันใกล้กันมาก ดูบรรยากาศข้างบนครับ ในจังหวะที่น้ำมันมาเยอะนะครับ ผมน้ำถึงนู่นเลยนะครับ น้ำ จังหวะที่ลงก็ลงเยอะเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ น้ำ อื้อหือ นะ ดูใกล้ๆดิว่าข้างในมีอะไรไหมเอ่ย อื้อหือ สุดได้แค่นี้ครับผม ว้า มาคนเดียวไม่มาแน่นอนครับ ดูครับ อื้อหือ ดอนทรายครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอนทรายนะ โอ้โห หืม ทุกคนคิดเหมือนผมไหมครับ ไม่ได้คิด อ๋อ โอ้ ดูสิครับ เหมือนน้ำไหลกลับขึ้นมา เหมือนมีคลื่นน้ำไหลกลับขึ้นมา ยาวเลย อืม สาธุ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเก็บบรรยากาศข้างบนกันหน่อยละกันนะครับ มาถึงแล้วนะครับ จุดที่เราจะแวะไหว้อีกหนึ่งจุดนะครับ ก่อนที่จะกลับนะครับ เป็นถ้ำนะครับผมถ้ำชื่อถ้ำว่า เอ่อถ้ำเอ่อ เป็นถ้ำอุปคุตนะครับ ชื่อว่าถ้ำพระ อ่ะเสียงใคร เอ้ย เราเงียบๆเป็นถ้ำพระอุปคุตนะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นชื่อนี้นะครับ เราต้องไว้ไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผมสี โอ้ my god ครับผมสำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมมันก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนยังไม่เคยมา ผมก็อยากให้ลองมาดูกันนะครับผมมาดูด้วยตานะครับ ดีกว่าดูในวิดีโอเป็นล้านเท่านะครับ เพราะว่าเราได้สัมผัสบรรยากาศที่แท้จริงด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผื่อมีโอกาสหน้านะครับผมจะมีเวลาว่างนะครับผมไปหาสถานที่ต่างๆให้ทุกคนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะ กลับกันแล้วนะครับ ทุกคนที่มาไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องห้องน้ำนะครับ ดูนู่นเลย หญิงและชาย มีครบนะครับ ห้องน้ำมีให้ครบ เดินจอดรถ เอ้ย ไม่ใช่